สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่พระองค์ประทานให้กับเราเนาะสำหรับเราซึ่งเป็นผู้เชื่อที่ถูกรับให้เป็นลูกของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อพวกเรา เราต่างจะต้องเชื่อฟังพระองค์เพราะว่าพระเจ้าองค์นี้ไม่เพียงแค่เป็นพระเจ้าผู้ทรงมอบชีวิตแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยดังนั้นเราจะเป็นจะต้องตอบสนองความรักของพระเจ้านะคะดังนั้นการเชื่อฟังจึงเป็นกุญแจสำคัญว่าเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าองค์นี้หรือเปล่าเช่นเดียวกับชนชาติอิสราเอลในสมัยของโมเสสนะคะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่11ข้อที่11 12กล่าวว่าแต่แผ่นดินซึ่งท่านจะไปยึดครองนั้นเป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขาซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่เป็นแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงดูแลพระเนตรของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี พระคำของพระเจ้าในวันนี้นะเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่ โมเสสได้กล่าวพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะคะแก่ชนชาติอิสราเอลรุ่นหลังที่เกิดในแผ่นดินหรือว่าถิ่นทุรกันดารนะคะแผ่นดินดังกล่าวที่โมเสสได้กล่าวนั้นพวกเขายังไม่เคยเห็นได้ด้วยตาของพวกเขาเลยนะนอกจากบรรพบุรุษของพวกเขาแล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้แต่ฟังแล้วก็จินตนาการและเชื่อว่าแผ่นดินนั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยหุบเขาเนินเขาไม่ขาดน้ำเลยไม่ต้องรดน้ำด้วยดินนั้นก็จะอุดมสมบูรณ์และเหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะว่าจะให้ผลผลิตที่ดีนะคะดังนั้นแผ่นดินนั้นจึงถูกเรียกว่าเป็นแผ่นดินที่อุดมไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนมเหมาะแก่การเพาะปลูกมากเลยการเลี้ยงสัตว์ด้วยดังนั้นเหมาะกับพวกเขามากจริงๆนะคะนั่นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาให้กับพวกเขาว่าพวกเขาจะได้รับแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะต้องทำคือพวกเขาจะต้องเชื่อฟังเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกทางโมเสสนั้นจะมีจริงแม้ว่าพวกเขายังมองไม่เห็นแต่ไม่ได้มีความหวังตั้งอยู่บนความลมๆแล้งๆเพราะว่าการเชื่อฟังหรือว่าเชื่อใจพระเจ้าองค์นี้เนี่ย เป็นการเชื่อใจพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ไม่พูดปดนะคะเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้า แห่งความจริงตั้งอยู่บนความจริงพูดจริงและทำจริงด้วยและจากประสบการณ์ของพวกเขาที่ได้เห็นก่อนหน้านี้แล้วก็คือการที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเขาอย่างไม่ขัดสนในถิ่นทุรกันดาร ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าพระเจ้าองค์นี้เนี่ยเป็นพระเจ้าที่มีชีวิตจริงๆ ดังนั้นพวกเขาก็สามารถเชื่อใจพระเจ้าได้เชื่อพระเจ้าได้ด้วยว่าพระเนตรของพระองค์นั้นอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอ จากตรงนี้นะคะพระเจ้าดูแลแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์ก็เพื่อพวกเขานั่นแหละนะเพื่อลูกของพระองค์เพราะชนชาติบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่ที่นั่นพระเจ้าต้องการอวยพรลูกของพระองค์เพราะความรักของพระองค์ที่มีต่อพวกเขา พระเจ้าก็อวยพระพรพวกเขาจริงๆนะคะ พระเจ้าอวยพรพวกเขาไม่ใช่ว่าพวกเขาเป็นคนดีหรือถวายเครื่องสัตวบูชาเครื่องบูชามากมายราคามหาศาลให้กับพระองค์นะคะแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าได้เลือกพวกเขาละ เลือกพวกเขาละเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์ ให้กับพระเจ้าเพราะว่าทางชนชาตินี้นี่แหละจะเป็นทางที่พระเยซูบังเกิดนะคะ พระเจ้าองค์นี้ได้ไถ่พวกเขาไว้แล้วจากชีวิตอดีตในประเทศอียิปต์แล้วก็ยังมอบชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาแล้วก็ยัง ตั้งใจที่จะทำให้พวกเขาเติบใหญ่นะคะจะตั้งประเทศให้กับพวกเขาด้วยดังนั้นพระเจ้าก็อวยพรพวกเขาอย่างแน่นอนนะคะแต่ขออยู่อย่างเดียวก็คือให้พวกเขาเนี่ยรักพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้า สัตย์ซื่อมีจิตใจที่ซื่อตรงต่อพระองค์เท่านั้นเองไม่หันไปปฏิบัตินมัสการพระอื่นนะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องจากพวกเขา พี่น้องคะพระเจ้าเนี่ยได้เลือกพวกเราแล้วนะได้เลือกพี่น้องแล้วก็ได้เลือกข้าพเจ้าให้เป็นลูกของพระองค์แล้วต้องการที่จะอวยพรลูกหลานของเราด้วยพระองค์ยังต้องการที่จะรักษาชีวิตของพวกเรารักษาทรัพย์สินที่พระเจ้าประทานให้กับเราให้เราดูแลแต่ขอให้เราเนี่ยรักพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้ารักษาบัญญัติต่างๆที่บันทึกไว้ในพระคำของพระองค์และให้พระคำของพระองค์นำหน้าชีวิตของเรานำหน้าทุกๆการตัดสินใจของเราเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างในเราเวลาที่พระองค์ตรัสให้เราที่จะฟัง เวลาที่พระองค์ดลใจเราให้ทำอะไรให้เราทำทันทีนะคะตอบสนองอย่างรวดเร็วนี่ก็เป็นการตอบสนองที่บอกว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าจริงๆมีเหตุผลมากมายที่จะทำให้เรารักแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้า ส่วนตัวก็ได้คิดถึงหนึ่งเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ เหตุผลที่บอกว่า อยู่ในโรมบทที่5ข้อที่6นะคะกล่าวว่าขณะเมื่อเรายังขาดกำลังพระคริสต์ก็ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม พระคัมภีร์ตรงนี้ขณะที่เราก็เป็นคนบาปอยู่เราขาดกำลังแน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำดีตามความต้องการและความตั้งใจของเราได้นะคะ และศาสนาก็ไม่ได้ช่วยเราอะไรเลยนะบทบัญญัติดีมากเลยแต่เราทำไม่ได้ก็เลยมีความล้มเหลวเกิดขึ้น นะคะบางคน ถูก กระหน่ำด้วยโรคภัยนะแล้วก็มีความต้องการที่บอกว่าขอให้ฉันตายเร็วๆขอให้ฉันจากไปเร็วๆทำไมทุกอย่างนี้เนาะแล้วเราก็บ่นต่อว่ามากมายแล้วก็ขอ อยากจะขอให้ตายไปไวๆนะคะ บางคนก็ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ทำตัวแบบ ไม่ได้ช่วยใครเลยนะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเราขาดกำลังเราอยากจะทำเราก็ทำไม่ได้เราไม่มีกำลังที่จะทำนะแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เราเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ย นะพระเจ้าพระเยซูคริสต์ก็ได้สิ้นชีวิตเพื่อพวกเรา พระองค์เป็นทางเดียวที่จะทำให้เรากลับคืนสู่ พระเจ้าได้นะคะนี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ก่อนที่เราไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยความตายนั้นก็ตายเพื่อพวกเราด้วยนั่นคือพระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่ในชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะ พี่น้องเห็นไหมว่าพระเจ้ารักเราขนาดไหนดังนั้นขอให้เราที่จะตอบสนองความรอดที่พระองค์มอบให้กับเราผ่านทางพระเยซูคริสต์และขอให้นี่เป็นเหตุผลแรกและเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่จะตอบสนอง กลับถึงความรักที่เราจะมอบให้กับพระองค์ถึงความเชื่อฟังพระองค์และมีชีวิตอยู่ในพระคำของพระเจ้าจริงๆนะคะดังนั้นขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเสริมกำลังและช่วยเราในเช้าวันใหม่นี้นะคะ เรามาอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์เราขอบคุณสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ขอบคุณสำหรับกำลังในแต่ละวันที่เรามีขึ้นในเช้าวันใหม่นี้และขอให้เรามีเป้าหมายที่จะมีชีวิตที่รักพระเจ้ามีชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์แม้ว่าขณะที่เราขาดกำลังขอกำลังที่มาจากพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างในเราจะฟื้นฟูจิตใจจิตวิญญาณของเราทำให้เราได้รับการฟื้นฟูใหม่ด้วยพระคำของพระองค์ทุกๆวันและขอฝากตลอดทั้งวันการงานของเราในการเรียนของลูกๆไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์และขอให้เราที่จะอย่าละเลยภารกิจของพระองค์ตั้งใจที่จะพูดเรื่องราวของพระเจ้าให้กับใครสักคนในวันนี้ด้วยเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ